เอาละครับคุณผู้ชมครับผมในคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็ทำการมาเล่น map ผมเหมือนเดิมครับ Master PIrate กับน้องกันนะการบอกนั่นเองนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็ทำการมาแจกผลให้กับผู้เล่นใหม่ และเผลอๆเนี่ยคุณผู้ชม จริงๆนะไม่ได้จะฉากด้วยผมเผลอไปเจอผู้เล่นที่เป็นผู้หญิงและเป็นคนไทย เป็นเด็กด้วยนะ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับผมไอการมันมีอาการไว้คุณผู้ชม เอาล่ะก่อนไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่ง Let's go คุณผู้ชม เฮ้ย อันนั้นผีบ้าตัวไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้กันนี่เองนะคุณผู้ชม เอาล่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยละกันนะครับ
ครับ
อยู่ผมเองครับคิดว่าคิดดีแล้วก็การบอกนั่นเอง วันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรมึงจะฆ่ากูว่างั้น
มา สุ่มผลแจกคนนะครับ
ใกล้จะ <laughs> นี่ด้วยฮาโลวีนด้วย แล้วกูมีดาบนี่นะ ดาบดูดเลือดนะกัน นี่ไง
เอ็ดเอา เยอะตัวสลายเลยโอ้
แตกครับผมทีเดียวเวเลยเอาล่ะวันนี้นะครับผมตามที่การบอกนะคุณผู้ชม เราจะทำการมาสุ่มผลแจกผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับผม เผื่อใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่ เกมเราแจกให้เลยใช่ไหมกัน
ใช่แล้วครับ
เดินไป โอเค อ่ะก็วันนี้นะครับผมจะไม่ได้แบบว่าเราจะไม่ได้สุ่มนะกัน คือเราจะเสกให้เลยเว้ย
ใช่ครับ
แปลกไหม
เอ้ยแปลกมาก
หรือว่า เราจะสุ่มสักคนละ 5,000 โลไอ้ 5,000 รูบี้ไหมสุ่มกันเล่นๆแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไง
ได้เลย
หลังจากนั้นพวกผมจะทำการเสกแล้วก็ให้นะ ส่วนมากผมจะให้เป็นผลไฟแล้วกัน เพราะว่าผลไฟก็ถือว่าฟาร์มดีนะถามเหมือนกันได้ดีไหม
ใช่ครับฟาร์มดีครับฟาร์มดีสุดยอด
เอาง่ายคือมึงไม่ได้เล่นเลยหลังจากที่อัดคลิปเสร็จอะใช่ปะ
ครับอูถูก
สุดยอดมากๆ เพราะว่าจอคอมพังนะครับ <laughs> โอเค ก่อนอื่นเลยลืมกดไลค์นะคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอสัก100ไลค์แล้วกัน โอเคไหม
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราไป
โอเคเลย
ลุยกันดีกว่าคุณผู้ชม ร้านมารุช็อปร้านเติม Robux ราคาถูกและกด gamepass และยังมีบริการขาย ID Anime Vanguards ราคาโคตรถูกโคตรโหด มีของพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน ผมแนะนำเลยนะครับผมมารุช็อปเอาล่ะกันพี่ก็ทำการเสกเรียบร้อยนะ นี่เลยนะครับผม
ครับผม
คนละ 5,000 ruby เอาไปซะ
เดี๋ยวโด ว้าวเจ๋งไปเลยพี่
โอ้ยระวังนะโอ้ยมึงไม่เข้าเกมเลยนะ รอโหลดใช่ไหม
เอ้ยผมได้แล้ว
อุ้ยกัน มึงเห็นเสือไหมเนี่ย อุ้ย
โอ้
เสือ drop ผลด้วย อุ้ย
เยโดผู้ใหญ่ใจดี
ผลกิโลอุ้ยแล้วนี่เป็นผู้เล่นใหม่นะเฮ้ยกันเราเจอผู้เล่นใหม่แล้วเว้ยเดี๋ยวเองตามพี่มาก่อนเรามาสุ่มผลปีศาจเช่นเดิม
โอ้ย
เช่นเคยกับไดนอส CH นะครับผมคุณผู้ชมเอาเลยครับผมสุ่ม10เลย
โอ้โห
เอาแบบรวดเร็วทันใจ
โคตรเกลือ
โคตรเกลือดูมันพูดสิ คุณผู้ชมนี่ไงเกลือตรงไหน
ไอตัวเนี่ยแหละเอาผมเกลือ
คือช่วงเนี้ยผมมาดวงดีโอ้โหผลแดง2ผลกันพี่แจกเลยแล้วกัน โอเคไหม
โอ้ได้พี่แต่ผมได้แบบผลม่วงแบบเป็นร้อยอ่ะ
โอเค อุ้ย เอาผลอะไรดีนะผลไอก็ดีนะ เอาผลไอไปละกันอุ้ยเหมือนมีผู้เล่นใหม่2คนด้วยอ่ะแบ่งคนละอันนะไอ้หนูโอเค แล้วก็คนนี้อีกคนหนึ่งเอ้ยไปซะเฮ้ยรีบๆโอเค เฮ้ยพี่แจกไป2คนแล้วเว้ยเฮ้ย
โอ้ย
ใช้ skill โชว์ด้วยว่ะกันบินว่ะ
เจ๊โหดจาน
การออกมาดูก่อนการออกมาดูก่อนดีๆดูผลไอของเกมพี่ไอ้หนูเอ้ามึงมาช้าเกินไปละมันปิดไปแล้วอ่ะใช้อีกรอบสิหนู
ไหน
โอ้โห อีหนูเปิดอีกรอบสิ
เอ้ย
open open
เอาผมได้ผลไฟ
โอ้ ได้ผลไฟเหรอการมึงอ่านภาษาอังกฤษสิรู้ไหมเนี่ย
ยงเดาอีกไงเยาเยาอ่ะ คือเขาใช้ภาษาอะไรไม่รู้อะ
เจ ริญเว้ยโอเคคุณผู้ชมถือว่าเราแจกไป2คนแล้วที่เป็นผู้เล่นใหม่ในเซิร์ฟนี้นะกันโอเคเดี๋ยวเซิร์ฟหน้าไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยดีกว่าเดี๋ยวเซิร์ฟหน้ากันเป็นคนแจกนะใช่ไหม
ใช่ครับ โอเคครับ
เซิร์ฟนี้พี่จัดการแล้วโอเคน้องกันเกลือใช่ไหมไอ้หนู
เกลือมาก
โอเควางทิ้งไว้เลยผลกระจอกกระจอกของนายอ่ะ
เดี๋ยว
โอเค
โอ้โห
ผลกระจอกกระจอกของนายอ่ะวางไว้เลย
เออ
โอเค อุ้ยไอ้นั่นใช้ผลแสงอย่างเมามันเลยว่ะกัน
เอ้ย
อุ้ย มันจะกระทืบใครอู้กัน
เออ
บอกให้สุ่มทีเดียวโอ้โหมันสุ่มโคตรเยอะคุณผู้ชมแต่เกลือหมดเลย สงสัยผมเพิ่มบัฟนะคุณผู้ชมตัวผมบัฟมากนะครับผม โอเคกันเดี๋ยวกันหาเซิร์ฟให้พี่นะ
เอาได้เลย
รอบหน้าโอเคปาลุยเลยครับคุณผู้ชมเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ มากันอันนี้คือเซิร์ฟของน้องกันที่น้องกันสุ่มนะคุณผู้ชมเฮ้ยเหมือนจะเจอนะกัน
ครับ
เหมือนจะเจอพวกโอ้ยเรืออุ้ย
เฮ้ย
player ใหม่เลยกัน
โอ้ย
แป๊บหนึ่งนะ เขาคือคนไหนอ่ะ เฮ้ยเขาคือคนนี้แล้วเขาได้เผ่ามิงด้วยเผ่าที่ฉันยังไม่มีเลยอ่ะฉันไม่มีเผ่าเลยกันมีเผ่าไหมเนี่ย
โอ้ยผมคือผมไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ไม่มีเหมือนกันนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาสุ่มผลปีศาจกันก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมทีเดียว
นะครับทีเดียวครับ
let's go
เอาแบบทีเดียวครับไปเลย let's go
โบ้งโอเคได้สีม่วงเอาสีม่วงเลย
ได้ได้ไปเนี่ยได้ไปเนี่ย
อุ้ยได้ทองมาอีกแล้วหนึ่งอันโอเค
ผมได้มองมาสอง
ได้ทองมาหนึ่งอันเดี๋ยวพี่สุ่มอีกทีหนึ่ง วันมาทำมีสีทองไหมกันอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
มีสีอะไรเกลือหมดเลยอุ้ยสีแดงขึ้นมาแล้วเฮ้ยทำไมผมไม่ได้ขนดียังวะ
ไม่ว่า
หรือว่าใจบัฟให้ผมวะผมไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมการหนึ่งเองสุ่มได้ผลอะไรบ้างวะ
ได้เกลือพี่ม่วงอ่ะ
พี่ไม่เกลือเลยเว้ยโอเคเดี๋ยวผมจะดูนะครับคุณผู้ชมในตัวผมเองเนี่ยนะครับมีผลแดงทั้งสองผลเลยเหมือนเดิมเลยว่ะกัน
โอ้สุดยอด
เหมือนพี่ได้ของเดิมเลยว่ะแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอหาอีกคนก่อน ผู้เล่นใหม่อยู่ตรงไหน ผู้เล่นใหม่อยู่ตรงไหนวะกันเมื่อกี้ฉันเห็นโอเค
ครับ ผู้เล่นใหม่อะไรนะ
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นเขาแล้ว เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาผลนี้อ่ะ drop ตรงนี้แล้วกันเอ้ย โอเค ฉันไม่ได้ให้ผลนะนาย ผลสีแดงเว้ยที่ฉันจะให้อ่ะ
นี่ไงเขากินไปแล้วพี่
เอาไปซะเขากินไปแล้วเหรอ
เขากินไปแล้วแตก
เอ้ยโอเคนี่เอาไปให้ซะอุ้ยผู้เล่นใหม่เขาจะชอบเกมผมด้วยนะคุณผู้ชมไหนไอคนนี้คือคนไหนเนี่ยตัวเคเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะ
ใช่ครับ
warp ไปหาเขาเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมผมมีแบบคำสั่งไงเราต้องใช้ให้เกิดประโยชน์เว้ยเราหาเขาไม่ได้เราพิมพ์หาเขาเลยเอ้าอยู่ตรงนี้เอ้า เดี๋ยวนะ คน
นี่ไงก็คนนี้ไง
เอาคนนี้ใช่ไหม ไม่
ใช่อ้อ
เดี๋ยวพี่ไปหาอีกคนเอากันตายเหรอทีเดียวจอด โอเค
ได
เราให้ค้นนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราให้คนนี้ไปนะคุณผู้ชม ปึ๊บเอาเขาอยู่ตรงนี้เองโอเค มานี่ไอ้น้อง ไอ้มีอะไรให้โอ้ย ไอ้มีอะไรให้ เฮ้ย
เออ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 
ไอ้มีอะไรให้เอาไม่เก็บอ่ะ เฮ้ย
เอา
เอาไปให้เขาซะเฮ้ยน้อง drop ซะดีๆ ไอ้หนูคนนี้โอ้โห อิ่มเลยดิไอ้นั่นอิ่มเลย
โหอร่อยอ่ะแซ่บอ่ะ
เดิน มาลาดเลยอ่ะกัน โอ้โห
โคตรโหดโคตรตึง
อ่ะหนูงั้นเอาหนูเอาผลนี้ไปซะ อ่ะ โอเคเอาโอ้โหไอ้นี่เก็บเรียบกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองสุ่มให้เขาอีกรอบหนึ่งนะ
โอ้
โอ้โหสงสารมันมากเลย
นะครับ
โอเคเอาใหม่
สงสาร
อุ้ยสีทองมาแล้วเออให้สีทองเขาได้อุ้ยสีแดง เฮ้ยกันพี่ได้แล้วผลน้ำแข็ง
โอ้
ทำไมพี่ได้บ่อยจังวะน้อง
ไม่รู้อ่ะ
พระเจ้าเลยอย่างนี้ฉันชอบอย่างนี้ฉันชอบเลย โอเคเอาไปซะ
ผมได้ผลเสืออะ
เรียบร้อยพี่ให้เขาเรียบร้อยแล้วใช่เหรอได้ผลเสือการ
เออเดี๋ยว
การ drop ให้เขาเลยเผื่อเขาจะเอานะ
ให้
เผื่อเขาเก็บไว้
ให้เลือกว่าอยากกินผลไหน นี่อะไรเนี่ย
โอเค เราให้ละมารอบนี้รอบหน้ากันก็สุ่มเหมือนเดิม รอบนี้นะคุณผู้ชมจำชื่อไว้ดีๆนะ
โอ้ย
โอเคจะกันก็ต้องจำไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวเขาเซิร์ฟเดิมโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟที่3กันดีกว่านะครับผมนี่เราแจกกัน2เซิร์ฟไปแล้วนะโอเคปาลุยเลยครับผม
นะครับ
โอเคคุณผู้ชมไอ้กันเฮ้ย เสียงอะไรอะกัน เฮ้ย
นายรู้ที่รีสแตทไหมอ่ะ
อุ้ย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 ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ไม่รู้ไม่รู้
ส่ง
ผมรู้ตามผมมาครับ ตามผมมาเฮ้ย
เอาแล้ว
คุณเจอเกมนี้ที่ไหนครับเนี่ย
เออพอดีบอกว่าเห็นมันขึ้นฟีดบ่อยมากก็เลยอยากลอง
เอาเลย
อุ้ย โอเคโอเคเอ้ยคุณโชคดีเนี่ยคุณได้เผาด้วยนะ อ่ะคุณตามผมมา
ทำไมอ่ะ
คุณอายุเท่าไหร่เนี่ย
มันดีเหรอหรือว่าอะไร
ดีดีมานี่มานี่มานี่อ่ะ
ตามมาพี่ตามมาตามมาเลย
เฮ้ยคือเขาคือใครก็ไม่รู้
เขาคือใครก็ไม่รู้
อะไรนะครับ
ไป
ไปไปไป
หาที่รี stat อยู่เราไม่
อ๋อ
นี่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 ครับนี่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 อันนี้
เนี่ยครับคือเนี่ยพี่ตรงนี้เลยตรงเนี้ยตรงเนี้ยพี่
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยมันเป็นรูป restat อย่างเงี้ยแหละอ่ะคุณเป็นผู้หญิงคนแรกที่ผมเคยเจอในเซิร์ฟเวอร์นี้อ่ะผมให้เลย
ใช่เหรอ
ใช่ผมไม่เคยเห็นอะผู้หญิงมาเล่นเกมนี้เฮ้ย
เอา
เอาให้เขาเอาให้เขาโอเคคุณผู้ชม
อ่า
อะไรอ่ะ
มันคือ ruby ไปสุ่ม
ruby ครับเอาเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อน คุณเก็บไว้แล้วคุณเข้ามาข้างในนี้โอเคนี่ครับ
โปรดใช้ด้วยนะโปรดใช้ด้วยนะ
นี่ครับ restat ตรงนี้ครับแค่นี้เลย
อ๋อโอเค
โอเคครับผม
เราหาตั้งนานคือ
ไม่แล้วคุณอายุเท่าไหร่เนี่ยคุณอายุเท่าไหร่เนี่ย
14
โอเค อ้ายกันมึงอ๋อแล้วมึงเดินหนีเลยเหรอไอเวนเอ้ยไอ้กันมึงปรับจังวะมึงไม่ชอบเหรอผู้หญิง Roblox อะฮะ
ผมมีอยู่แล้วผมมีอยู่แล้วไม่เดี๋ยวอย่านะอย่าเห็นคลิปนะอย่าเห็นคลิปนะ คลิปแดงเลยแดงเลยแดงเลยตัดตัดตัด
เดี๋ยวเรามาที่ก่อนเดี๋ยวเรามาสุ่มผลปีศาจกันแล้วกันนะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยเขาเป็นผู้เล่นใหม่จริงเหรอวะเฮ้ยเหมือนเขาไม่ได้เป็นผู้เล่นใหม่นะเขาก็ถือว่าฟังอุ้ยโอเคได้ผลสีแดงผลไอซ์เหมือนเดิมเฮ้ยทำไมผมออกง่ายมากเลยการสุ่มได้บ้างปะฮะ
ถามจริงๆพี่ผมออกแต่สีม่วง
ผมให้เขาด้วยอ่ะผมให้เขาไปอ่ะเด็ก
สโน
ใช่คุณลองใช้ดูคุณใช้ผลอะไรอยู่อ่ะปัจจุบันเนี่ย
ใช้ผลคาวอยู่
อ๋อโอเคครับ
หมีอ่ะ
รับประทานเลยครับอร่อยครับ
โหดโหดครับผลนี้
มันอาจจะขมนิดหน่อยแต่ว่าก็ดีครับ
<laughs> ดีครับกูอยากชอบมาเลยกันเออเว้ยตอนนี้ไอ้กันอายุเท่าไหร่นะ
16พี่
อ๋อเขา14เอาห่างกัน2 ปี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
14นี้ก็อยู่ประมาณม.2 นะเอ้ยผมเพิ่งเคยเจอผู้หญิงในเซิร์ฟเวอร์นี้เว้ยผมพูดตรงๆเลยคือเกมเนี้ยผมไม่คิดว่าผู้หญิงจะมาเล่นนะเออว่ะการเราเพิ่งมาเห็นเนาะน้อง
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าเราแจกไปแค่คนเดียวนะหรือว่าเราแจกหลายคนเลยก็คือเราวางไปเรื่อยเลยเนาะกันพี่จะวางไว้ทุกจุดเลยพี่จะวางไว้ทุกจุดเลยเอ็กซ์ซูมผลยังพี่วางไว้ทุกจุดเลย
สุ่มรอบเดียวเองแป๊บนึงเด้อ
โอเคมาเดี๋ยวเราลองเฉลยเขาไหมว่าผมเป็นเจ้าของเกมเนี้ย
ได้
เขาน่าจะไม่รู้นะคนดูเดี๋ยวผมจะลองถามเดี๋ยวผมจะลองบอกเขานะมาน้องน้องน้อง
ว่า
น้องน้องรู้ไหมเนี่ยว่าพี่เป็นเจ้าของเกมเนี่ย
ไม่รู้
อ๋อ
เข้ามาเล่น
อ๋อแล้วรู้จัก KINGNONKD ไหมน่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่หนูเห็นมันขึ้นฟีดอ่ะเห็นขึ้นฟีดบ่อยจนแบบว่าอยากลองเล่น
อ๋อเล่นเกมนี้บ่อยๆนะครับโอเคไหมน้อง
ใช่เหรอ
อ๋อติดตามด้วยครับช่อง KINGNONKD นะครับพี่เผื่อพี่อาจจะไปอยู่ในนั้นอีกสักวันหนึ่ง
อ๋อใช่ ใช่ ใช่เอ้า ไม่เชื่อหรอว่าผมเป็นเจ้าของเซิร์ฟอะ
หนูไม่รู้
พี่ พี่จดชื่ออ่ะพี่จดชื่ออะอะไรนะพี่จดชื่อแบบเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
เดี๋ยวหนูลองไปเดินเดินไปไกลๆอ่ะเดี๋ยวพี่ว่าไปหาพี่ไม่ได้โปรด้วยอ่ะ ลองเดินไปไกลๆดูอ่ะเอาจริงๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยว เห็นไหม
แล้วพี่
เห็นไหมวาร์ปมาเนี่ยเห็นไหม
พี่ครับพี่
ข้าว
เนี่ยพี่ผู้หญิงอะจดชื่อเนี่ยพี่หัวด้านบนเองหัวฟักทองเนี่ยพี่แล้วพี่ก็แบบไปค้นใน YouTube อ่ะ
พอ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 ไอ้เหี้ยการพอละ เอาล่ะคุณผู้ชมปะ
<laughs>
ก็ขอบคุณมากนะครับผมไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีกว่านะคนดูเฮ้ยวันนี้แม่งคลิปนี้แม่งดูสนุกกว่าเดิมประกันตั้งแต่มีเองมาเนี่ยโอเคป้า
ใช่
let's go เลยครับคุณผู้ชมเปลี่ยนเซิร์ฟกัน มาคุณผู้ชมครับผม อันนี้ก็ได้เป็นเซิร์ฟสุดท้ายในวันนี้แล้วการกระโดด2รอบได้ยัง
ได้แล้วครับเอ้ยผมก็โดดแต่มัน <laughs> ไม่ใช่แบบ
แกโปะแกโปะมียัง
เนี่ย ไม่ใช่ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหมกันเวลเท่าไหร่อ่ะ
เวล100ครับ
โอเคครับปิดไมค์ก่อนครับอุ้ย
โอ้ย นายนาย นะครับโทษพี่
โอเคอุ้ย
อ่ะ
โหดมากตัวนี้อุ้ยเหมือนมีคนผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะโอเคป้าเดี๋ยวเราสุ่มกันดีกว่าเฮ้ยมีผู้เล่นใหม่เยอะจังวะการช่วงนี้
จริงพี่เขาแบบเขามาเล่นเหรอเขาเพิ่งมาเล่นเหรอ
โอเคอุ้ย เลิกแบบเลิกบ้าก่อนน้องชายเดี๋ยวเรามาสุ่มผลแบบบ้าคลั่งกันดีกว่า
สุ่มแล้วว่า โอเคพี่
โอเค
นี่ครับ
ตอนนี้ผมก็เหลือแค่ไม่กี่ทีแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะสุ่มไปเรื่อยๆเนาะ โอเค
เอาตรงๆเลยไหมพี่ผมสุ่มรอบนี้รอบเดียวอะผมได้สองผมได้ใช่หมดละผมได้สีเขียวสองอันแค่นั้นอะแล้วก็ไม่ได้เลยเลย
เกลือเฉยเลย หมดแล้วใช่ไหม โอ้โห โอ้โหเซิร์ฟนี้กูเกลือเลยว่ะน้อง เซิร์ฟนี้พี่ไม่มีแดงไม่มีทองไม่มีอะไรเลยอุ้ย
สุดยอด มีคนให้กล้วยพี่มาแล้ว
ใครให้กล้วยผมมาแล้ว UI ผมก็ bug เลย <laughs> มีคนให้กล้วยมาแล้ว UI กู bug เลยโอเค ฆ่าตัวตายครับผมโอเค มา ก็เอางี้ดีกว่าการเดี๋ยวพี่เสกให้เขาเลยแล้วกันเนาะโอเคไหม
ครับผม ได้แล้วครับได้เลยจัดไปพี่
แล้วก็เดี๋ยวจะพาน้องการนะครับ ทำด้านของ เขาเรียกว่าอะไร กับแกปโปะใช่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 เดี๋ยวพี่จะพาน้องกันทำแกปโปะนะคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยผมจะวาร์ปมาหาเจ้านี่ก่อนแล้วก็ให้ผลเขาไปครับ
เก็บ
โอเคอุ้ยได้เขาได้เผาปลาด้วยนะไทยแลนด์ด้วยสวัสดีครับเอาผลไป อุ้ย โอเคอ่ะ
พี่ชายคือผู้โชคดีที่ได้รางวัลนะครับพี่ชาย แต่พี่ชายต้องกินแล้วก็เล่นให้แบบนานๆนะครับอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับผมอย่าทอดทิ้งกันนะครับทอดไข่ได้แต่อย่าทอดทิ้งนะครับ
ไอ้กัน พอไอ้กันอับอายเกินไปน้อง โอเคครับคุณผู้ชมมาอย่างแรกเลยตอนเช้าพอดีตามไอ้มาน้อง
ได้ครับ
การทำแก้โปนะง่ายๆครับผมเพียงคุณเดินเข้ามาในนี้แต่คุณจะเมาหัวนิดหน่อยนะคุณกัน
ครับผม โอ้ย ครับผม
คุณลองกดคุยกับเขาสิ แล้วคุณอัพแกปโปกของแกเลย
ไปเนี่ย โอ้ได้เลย
โอเค กดยัง
0% how to
หลังจากนั้นคุณก็กระโดดอย่างนี้เลยครับแต่ผมจะสอนคุณมาบักตรงนี้ตรงนี้มันจะเร็วกว่าเนี่ยคุณตรงนี้แง่งๆนะคุณกระโดดไปเรื่อยๆเลยแล้วคุณสามารถไปดูด้านของเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นได้โอเคไหมอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอน้องกันครบ
ครับผม เอะ โอเคครับ
100% แล้วผมจะให้น้องกันเนี่ยลองกระโดดให้ดูนะว่ามันกระโดดได้ไหม
อันนี้คืออะไรเนี่ย
นะผมอุ้ย กระโดดม้วนตัวเลยอย่างเร็ว อ่ะการลองไปคุยกับเขาดูอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์ละลองดูซิ
ได้
เพิ่มมากี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ 6.5%
โอเคอ่ะกระโดดไปเรื่อยๆให้มันครบ
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับน้องกันกดเลยครับผม
ได้แล้วครับผม
ได้ใช่ไหม
ใช่
มาลองกระโดดซิ
อัปเดต you zero ร้อยเวลบีโอ้
ถ้าคุณจะอัปเกรดใช่ไหมคุณหมายถึงคุณจะอัปเกรดใช่ไหมมันต้องเลเวลขึ้นหน่อยอ่ะคุณต้องไปฟาร์มนะกัน
ได้ นี่ไงครับ ผมได้แล้ว
โอเคจะได้กระโดดเยอะๆหน่อยเฮ้ยการดูคนฟาร์มดิเฮ้ยเหมือนเดซอนตัวใหม่ปะวะเฮ้ยตัวเดิม
นะครับ เฮ้ย
ที่เขาใช้ผลไฟไงที่พี่ให้นะ
อ๋อนี่ไงเขากำลัง ขยันอยู่
<laughs>
ผมควรช่วยเขา โอ
ช่วยหรือฆ่าเขาวะไอเวเลยโอเค
้ <laughs> คือเถอะลำลาย
มา การ เดี๋ยวเราจะทำการโอ้โหกะจะแปลงร่างให้กันดูสักหน่อย
ครับผม
จะแปลงร่างให้กันดูอ่ะ การเคยเห็นเกียร์3แล้วไม่ใช่เหรอใช่ปะ
ใช่
โอ้โหงั้นไม่ตื่นเต้นแล้วไม่ตื่นเต้นแล้ว
จบละ
โอเคคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยนะครับผมเรามาแจกผลกับน้องกันนะกับน้องกันแบบเกเรนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยนะครับชอบคลิปนี้หรือเปล่าถ้าใครชอบนะครับฝากคอมเมนต์ด้วยอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมผมหรือว่าอยากให้ผมกลับไปทำ Blox Fruits แบบเต็มระบบหรือว่าคุณจะให้ผมทำ King Legacy แบบเต็มระบบคุณคอมเมนต์มาเพราะว่าตอนนี้ King Legacy ใกล้จะอัปเดตนะกันเดี๋ยวเราจะไปทำเกมนั้นนะโอเคไหม
นะครับ
โอเคครับคุณผู้ชมเอาล่ะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ see you again เกเรกันบ๊ายบายครับผม
ครับผมวู้